สวัสดีครับ วันนี้เราก็มารีวิวเจ้า KLX สองร้อยสามสิบ นะครับ หลังจากที่ผ่านการใช้งานมาประมาณ ห้าหก เดือนครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างก็มาดูกันครับ หลักๆเลยก็นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ครับ สติกเกอร์ ยางหนาครับ สติกเกอร์ทั้งคันนะครับ ยางหนามาเลย มียางครับ ยางข้างหน้าใช้เป็นดูโร หน้ากากเราก็ใช้เป็นของ ซี อาร์ เอฟ นะครับ ซี อาร์ เอฟ สาม สี่ร้อยห้าสิบ การ์ดแฮนด์ครับ ตัวยึดการ์ดแฮนด์ครับ คันคลัตช์ คันเบรกเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ประกับเร่งเป็นของ สองร้อยสามสิบ อาร์ นะครับ ตุ๊กตาเป็นของตัว เอ บี เอส นะครับ เป็นตัวแฮนด์อ้วนนะครับ แต่เรายังใช้ยังใช้แฮนด์ผอมอยู่ครับ ปาดเบาะครับ ปาดเบาะลงประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ เพื่อการทรงตัวที่ดีครับ เพราะว่ามันสูงมากครับ หรือว่าตัวผมเตี้ยก็ไม่แน่ใจนะครับ การ์ดแข็งครับ ของ Enlight นะครับ ใช้งานมาก็ ดูสภาพแล้วกันครับ ใช้ดีครับ คุมมายันกระเดื่องโช้คหลังเลยนะครับ ดูดูจากการใช้งานมาแล้วก็ คุ้มครับ อันนี้ก็ทำเองนะครับ การ์ดเฟรมครับ การ์ดเฟรมก็ สั่งของตัว เอ บี เอส มาใช้นะครับ ขาตั้งครับ ขาตั้งเราก็โมตรงนี้นิดนึงครับ ให้มัน ขึ้นได้เยอะที่สุดครับ เพราะว่า สองสามศูนย์ ขาตั้งจะขึ้นได้ประมาณนี้เองนะ มันจะเตี้ยมากเลย แล้วมันก็จะชนหินนะ แล้วก็โมเจียตรงนี้นิดนึง ตรงหูนี่นะฮะ มันก็จะขึ้นได้สูงขึ้น โอเคเลยครับ ประมาณนี้ สเตอร์ครับ สเตอร์ใช้ ข้างหน้า สิบสาม ครับ ข้างหลังใช้ สี่สิบเจ็ด ฟันนะครับ โซ่ยังเป็นโซ่เดิมครับ ประคองโซ่เดิมครับ แต่ว่าอันที่สองนะครับ อันแรกเรียบร้อยไปแล้วครับ ยางหลังใช้เป็น ไอ อาร์ ซี ครับ หนึ่งร้อยสิบทับร้อยครับ ใช้ดีครับตัวนี้ ท้ายเป็นท้ายของตัว อาร์ นะครับ เป็นท้ายเรียบเลยนะครับ ท่อสำเนาครับ เอฟ เอ็ม เอฟ ครับ ตัวยึด กระปุกน้ำมันเบรกนะครับ ปกติมันจะยึดอยู่กับพักเท้าหลังนะครับ อันนี้เราเอาพักเท้าออกเราก็ต้องซื้อตัวยึดตัวนี้มานะครับ คอท่อเราใช้คอเดิมอยู่นะครับ เพราะว่าเราเน้น torque ต้นนะครับ รู้สึกว่ากำลังต้น torque ท่อคอท่อเดิมจะให้ torque ที่ดีกว่านะครับ อุด อี จี อาร์ แล้วครับ อุด เขาเรียกอะไรบำบัดใช่ไหมครับ ประมาณนี้ รถวิ่งไปประมาณ สามพัน กิโลครับ สามพันเก้าร้อย เอ้ย สามพัน เก้าสิบสอง โลนะครับ ประมาณนี้ อ่ากระเป๋าครับ กระเป๋า มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ครับ ใช้งานคุ้มครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สองร้อยสามสิบ นะครับ ใช้ดีครับ ใช้ดี โอเคครับ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะมาลงในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ